ทำเอาแฟนรายการเรื่องเล่าเช้านี้อดสงสัยไม่ได้ เมื่อหลายเช้าที่ผ่านมาไม่เห็นหน้าผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่ง น้องไบรท์ พิชญทัฬห์ ศรีจันทร์ มานั่งอ่านข่าวคู่กับสรยุทธ สุทัศนะจินดาเหมือนเคย จนเกิดคำถามตามมามากมาย ว่าน้องไบรท์ไปไหนทำไมไม่มาอ่านข่าว ล่าสุดสรยุทธ สุทัศนะจินดาได้ออกมาตอบข้อสงสัยให้แฟนข่าวหายคาใจกลางรายการ ด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองตามสไตล์ โดยระบุชัดเจนว่าน้องไบรท์ลาพักร้อน พร้อมแจ้งให้ผู้ชมรับทราบว่าน่าจะพักยาวไปจนถึงช่วงวันพุธหรือพฤหัสบดี ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังไม่แน่ใจวันกลับที่แน่นอน คำตอบสั้นๆ แต่ชัดเจนนี้ทำเอาแฟนข่าวที่เป็นห่วงต่างโล่งอก เพราะก่อนหน้านี้หลายคนอดนึกไม่ได้ว่าอาจมีเรื่องสุขภาพหรือเหตุจำเป็นอื่นๆ เนื่องจากช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา น้องไบรท์เคยหายหน้าจากหน้าจอไป 2 วัน เพราะมีนัดคุณหมอเพื่อตรวจชิ้นเนื้อ แต่ภายหลังก็มีการยืนยันแล้วว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เมื่อได้ฟังคำยืนยันจากสรยุทธแบบนี้ แฟนรายการต่างพากันสบายใจ และเข้าใจตรงกันว่าการลาพักร้อนครั้งนี้เป็นเพียงการไปพักผ่อน ชาร์จพลัง เติมความสดใสให้ตัวเอง หลังจากทำงานหนักมาต่อเนื่อง หลายเสียงในโซเชียลยังส่งข้อความอวยพร ขอให้น้องไบรท์เที่ยวให้สนุก พักผ่อนให้เต็มที่ และรอวันที่จะได้กลับมานั่งอ่านข่าวยามเช้า ด้วยรอยยิ้มและพลังงานดีๆ ให้ผู้ชมเหมือนเดิมอีกครั้ง